ดิฉันเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่กว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่กำลังชมคลิปวิดีโอนี้ น่าจะกำลังประสบปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลูกเรียนได้ไม่ดี ความจำไม่ดี ลูกรับรู้ช้า หรือไม่สามารถตั้งใจเรียนได้ แม้ว่าคุณพ่อคุณแม่จะพยายามใช้วิธีการต่างๆ มากมายแล้ว แต่ผลการเรียนของลูกก็ยังไม่ดีขึ้น แต่ทำไมถึงเกิดปัญหานี้ขึ้นได้ล่ะคะ สาเหตุของมันคืออะไร และวิธีการแก้ไขที่มีประสิทธิภาพที่สุดในตอนนี้คืออะไร ไปชมกันเลยค่ะสวัสดีค่ะทุกคน ดิฉันเอวานะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการสมองและจิตวิทยาของเด็กที่กรุงเทพค่ะ จากการศึกษาและหลายการศึกษานะคะ พบว่าความฉลาดของเด็กนั้นขึ้นอยู่กับ สาม ปัจจัยหลักค่ะ นั่นก็คือสิ่งแวดล้อม อาหาร และโภชนาการรวมถึงพันธุกรรมนั่นเองนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ อาหารและโภชนาการมีผลสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อพัฒนาการของสมองทีเดียวนะคะ สารอาหารที่ว่านั้นก็คือ ดี เอช เอ นั่นเองค่ะ เป็นสารอาหารที่สำคัญของสมองของเด็ก ที่เด็กจำเป็นจะต้องดูดซึมเข้าไปในช่วงอายุตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ปีค่ะ นี่ถือว่าเป็นช่วงเวลาทองในการพัฒนาสมองของเด็กอย่างเต็มที่ และในไลฟ์ของเราวันนี้ค่ะ ดิฉันจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์สุดยอดจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากความตั้งใจของนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงจากทั่วโลก หลังจากการวิจัยอย่างลึกซึ้งมากว่า ยี่สิบ ปีเกี่ยวกับมนุษย์ โภชนาการพันธุกรรมและปัจจัยอื่นๆ ที่ส่งผลต่อความฉลาดของชาวยิว ที่เรียกได้ว่าเป็นชาติพันธุ์ที่ฉลาดที่สุดของมนุษย์ค่ะ ผลิตภัณฑ์นี้ผ่านการทดสอบทางคลินิกและเปิดตัวเป็นผลิตภัณฑ์นมจากเมล็ดธัญพืช นั่นก็คือ Genisure Gold นั่นเองค่ะ Genisure Gold นะคะ มี ดี เอช เอ บริสุทธิ์มากกว่าผลิตภัณฑ์อื่นๆในท้องตลาดถึง สิบ เท่า ด้วยการผสมผสานที่ไม่เหมือนใคร ระหว่างนมโคจากสหรัฐอเมริกาที่นำเข้าโดยตรง และยังมีเมล็ดพืชธัญพืชถึง เก้า ชนิด ที่ดีที่สุดสำหรับสมองของเด็ก รวมไปจนถึงอัลมอนด์ วอลนัท แล้วก็เมล็ดมะม่วงหิมพานต์ ซึ่งเมล็ดแฟกนะคะ แล้วก็ยังมีเมล็ดตระกูลถั่วที่เต็มไปด้วยโอเมก้าสาม โอเมก้าหก วิตามิน อี แมกนีเซียม และสารอาหารที่จำเป็นต่อการพัฒนาสมองของเด็ก เมล็ดพันธุ์เหล่านี้นะคะ ได้รับการคัดสรรอย่างพิถีพิถันตามรูปแบบการกินของพ่อแม่ชาวยิว เพื่อช่วยให้เด็กๆของเราพัฒนาความฉลาดขึ้นทุกวัน ด้วยส่วนผสมธรรมชาติทั้งหมด Genisure Gold ของเราขอมอบความปลอดภัยสูงสุดให้กับผู้ที่ดื่มค่ะ สิ่งที่พิเศษมากนะคะ นั่นก็คือแม้ว่าชาวยิวจะมีสัดส่วนเพียงแค่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลก แต่พวกเขากลับครอบครองถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของรางวัลโนเบล และมีส่วนร่วมกับกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ นักธุรกิจ รวมถึงนักประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่หลายๆคน ไม่ว่าจะเป็นอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ อีลอน มัสก์ บิลเกต และอีกหลายๆคนเลยทีเดียวค่ะนักวิทยาศาสตร์อย่างเรานะคะ เชื่อว่าการพัฒนาสมองไม่ได้มาจากการศึกษาการเรียนเพียงอย่างเดียว หรือว่าพันธุกรรมเท่านั้นนะคะ แต่ยังมาจากนิสัยการกินที่ได้รับการสืบทอดมาหลายพันปีจากชาวยิว ซึ่งก็คือการรับประทานอาหารที่อุดมไปด้วยเมล็ดพืชธัญพืชถั่วต่างๆค่ะ และในทุกครอบครัวชาวยิว อาหารของเด็กๆมักจะมีเมล็ดพืชต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวอลนัท อัลมอนด์ แมคคาเดเมียนะคะ หรือว่าจะเป็นเมล็ดเจีย เมล็ดฟักทอง เมล็ดแฟก เพราะเขาเชื่อว่าเมล็ดพืชเล็กๆเหล่านี้นะคะ ไม่เพียงแต่จะเป็นอาหารเท่านั้น แต่ยังเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งสติปัญญา ที่ช่วยบำรุงสมองตั้งแต่ช่วงปีแรกๆของชีวิตของเด็กค่ะ โดยวอลนัทนะคะจะอุดมไปด้วยโอเมก้าสามค่ะ ที่ช่วยเสริมสร้างความจำและความสามารถในการคิด อัลมอนด์มีวิตามิน อี ช่วยปกป้องเซลล์สมองจากความเครียดและออกซิเจนค่ะ เมล็ดเจีย เมล็ดแฟลก มีไฟเบอร์และ ดี เอช เอ ที่ช่วยส่งเสริมการพัฒนาการของระบบประสาทได้อย่างสมบูรณ์แบบ แถมเมล็ดแมคคาเดเมียนะคะ ก็มีปริมาณไขมันดีที่สูงมากๆ ช่วยให้เด็กมีสมาธิและคิดสร้างสรรค์ได้เป็นอย่างดีค่ะ Genisure Gold มอบแหล่งสารอาหารที่อุดมไปด้วยธัญพืชมากมายนะคะ ให้เด็กๆได้ดูดซึมสารอาหารได้สูงสุด ไม่ว่าจะเป็น ดี เอช เอ โอเมก้าสาม และยังเพิ่มความสามารถในเรื่องของการเชื่อมต่อเซลล์ประสาทต่างๆ ช่วยให้เด็กๆมีความจำที่ดี มีสมาธิดี และฉลาดขึ้น โดยกลุ่ม สาม อาหารสำคัญ สาม ชนิดนะคะ ที่เราเน้นๆกันเลยค่ะ นั่นก็คือโคลีน ทอรีน แล้วก็ลูทีนนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมีวิตามิน บี ช่วยในการปกป้องเซลล์สมอง ช่วยให้เด็กๆคิดได้ดีขึ้น เสริมความจำแล้วก็เรียนเก่งขึ้น คล่องแคล่วขึ้นนั่นเองค่ะ Genisure Gold เป็นผลิตภัณฑ์ชั้นนำที่ช่วยในการพัฒนาสมองของเด็ก โดยมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดจากสหรัฐอเมริกา พร้อมกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานเข้มงวด เคร่งครัดที่สุดแล้วนะคะ ขณะนี้นะคะในมือดิฉันนะคะ มีลิขสิทธิ์ของ เอฟ ดี เอ ซึ่งเป็นเอกสารที่ได้รับการพัฒนาจากคณะกรรมการอาหารและยาจากสหรัฐอเมริกา ที่มีการควบคุมและประเมินคุณภาพอย่างเข้มงวดที่สุดในโลกค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ Genisure Gold จึงถือว่าเป็นก้าวกระโดดที่สำคัญในวงการโภชนาการสมัยใหม่ค่ะ ที่ช่วยปกป้องสารอาหารจากผลกระทบสิ่งแวดล้อมต่างๆ และช่วยในการดูดซึมสารอาหารได้สูงถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ด้วยเหตุนี้เองนะคะ ทุกแก้วของ Genisure Gold จึงไม่เป็นเพียงแหล่งโภชนาการ แต่ยังเป็นการปกป้องสมองของเด็ก ช่วยให้เด็กๆมีสมาธิที่ดีขึ้น จดจำได้นานงานมากยิ่งขึ้น และก็พัฒนาการความสามารถในความรู้ได้ทุกๆวันค่ะ คุณแม่มั่นใจได้เลยนะคะว่าเมื่อให้ลูกดื่ม Genisure Gold แล้วดีมากแน่นอนค่ะ คุณลูกค้าหลายท่านนะคะ ได้มีการเสนอแนะกลับมานะคะว่าเพียงแค่ให้ลูกดื่มจนหมดกล่องที่สองเท่านั้นค่ะ เด็กๆก็เริ่มเชื่อฟังคุณแม่มากขึ้น ทำการบ้านได้เองมีสมาธิดีขึ้นมาก ผลการเรียนก็ยอดเยี่ยมได้ชัดมากเลยค่ะ ในประเทศไทยเองนะคะ มีถึงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเด็กๆที่ประสบปัญหาในเรื่องของการเรียนรู้ ความจำไม่ดีขาดสมาธิ ซุกซนและลดความสนใจสิ่งแวดล้อมอื่นๆนะคะ แต่ปัญหานี้ค่ะ บอกได้เลยนะคะ ไม่เฉพาะในเด็กผู้ชายเท่านั้น เด็กผู้หญิงก็เกิดปัญหานี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ และหากคุณพ่อคุณแม่ปล่อยทิ้งปัญหานี้ไว้เนิ่นนานมากขึ้น ก็อาจจะยากที่จะฟื้นฟูให้กลับมาเหมือนเดิมได้นะคะ ยิ่งยุคนี้นะคะ เป็นยุค สี่จุดศูนย์ ค่ะ เด็กๆมักพึ่งพาเทคโนโลยีต่างๆมากมาย ทั้งโทรศัพท์มือถือ iPad เครื่องเล่นเกม ทำให้การเรียนรู้กลายเป็นสิ่งที่ยากลำบากขึ้นสำหรับพวกเขานะคะ พร้อมกับการที่เด็กๆเนี่ยยังสื่อสารกับพ่อแม่ได้น้อยลงด้วย สิ่งเหล่านี้นะคะ ปรับทำให้พฤติกรรมของเด็กเนี่ยกลายเป็นเด็กที่ดื้อ ไม่เชื่อฟังห่างเหินจากพ่อแม่ บางครั้งนะคะทำให้เกิดภาวะออทิสติกเทียมด้วยนะคะ ซึ่งส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อการเรียนและอนาคตของเด็กๆค่ะ พอเป็นแบบนี้แล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็มักจะบังคับให้เด็กๆนั่นเรียนหนังสือ ส่งลูกไปเรียนพิเศษบ้างจ้างติวเตอร์มาสอนที่บ้านบ้าง แต่เด็กก็ยังดื้อเรียนไม่เก่ง และไม่เห็นพัฒนาการเท่าไหร่ใช่ไหมคะคำแนะนำจากใจของดิฉันนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกประสบปัญหาในเรื่องของการเรียนรู้ เด็กขี้เกียจหรือติดเล่นมากเกินไป บางครั้งเติบโตช้านะคะ ควรให้ลูกดื่มผลิตภัณฑ์นมถั่วธัญพืช Genisure Gold ของเรา ดิฉันขอยืนยันเลยนะคะ เพียงแค่สองสัปดาห์หลังจากที่ดื่ม คุณแม่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนของลูก จากเด็กดื้อคนเดิม กลายเป็นเด็กดีคนใหม่ที่แตกต่างจากเดิมแน่นอนค่ะ แล้วคุณแม่จะทึ่งกับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของลูกนะคะ จากเด็กที่ชอบเล่นเกียจคร้าน ไม่ชอบออกกำลังกายติดเกมจนลืมทุกอย่าง หรือแม้แต่พฤติกรรมที่ควบคุมยาก จะกลายเป็นเด็กที่ดีที่ทุกครอบครัวนั้นใฝ่ฝัน เป็นเด็กฉลาดเด็กดีเชื่อฟังเรียนเก่ง และได้รับความรักจากเพื่อนๆและคุณครูในสังคมแน่นอนค่ะ การันตีเลยนะคะว่าเด็กใน สิบ คนเนี่ยดื่มแล้ว สิบ คนชอบแน่นอนค่ะ เด็กร้อยคนดื่มร้อยคนต้องฉลาด เด็ก หนึ่งพัน ดื่ม เด็ก หนึ่งพัน คนต้องพัฒนาการผลการเรียนไปในทางที่ดีขึ้นแน่นอนค่ะ กล้าการันตีเลยนะคะว่าเพียงแค่ดื่ม Genisure Gold แค่ สอง สัปดาห์เท่านั้น ลูกๆของคุณก็จะมีสมาธิที่ดีขึ้น คล่องแคล่วว่องไว ลดอาการซนในการเรียนได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ และเพียงแค่ดื่มอย่างต่อเนื่อง หนึ่ง เดือน ลูกของคุณจะมีความจำที่ดีขึ้น คิดคำนวณได้เร็วขึ้น เรียนรู้ได้ดีขึ้น จดจำได้หมด และมีสมาธิในการเรียน โดยไม่ต้องคอยบอกหรือคอยดูแลมากมายค่ะ ดื่ม Genisure Gold นะคะ อย่างต่อเนื่องเพียงแค่ สอง เดือนเท่านั้นค่ะ คุณพ่อคุณแม่จะต้องประหลาดใจแน่นอน กับการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนของลูกๆของเรา ลูกของเราจะมีความคิดที่เป็นระบบมากยิ่งขึ้น ตอบสนองไว รักการเรียน มีสมาธิที่ยอดเยี่ยม ความจำที่ดีขึ้น เรียนในห้องเรียนก็กล้ายกมือ ตอบคำถามอย่างกระตือรือร้นด้วยนะคะ ผลการเรียนของลูกเราโดดเด่นและได้รับคำชมแน่นอนค่ะ นี่เลยค่ะ Genisure Gold กำลังเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในการพัฒนาสมองและความฉลาดสำหรับเด็กตั้งแต่อายุ หนึ่ง ปีถึง สิบแปด ปีในเมืองไทย และได้รับคำแนะนำจากคุณหมอหลายๆท่านค่ะ และเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ Genisure Gold ได้มีการเปิดตัวตลาดในประเทศไทย กับผลิตภัณฑ์นมสูตรพิเศษสำหรับการพัฒนาสมองของเด็กๆ แบรนด์ของเราพร้อมมอบโปรโมชั่นสุดพิเศษให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่สั่งซื้อภายในวันนี้ค่ะ กับโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ ลดทันที เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ กับ Genisure Gold ของเราซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง ซื้อ สอง แถม สอง ซื้อ สาม แถม สี่ Genisure Gold มีของแถมสุดคุ้มมากมายค่ะ และในตอนนี้นะคะในมือของดิฉันค่ะ ก็มีการ์ดทั้งหมด สิบสอง ใบค่ะ ซึ่งเป็นการ์ดธีมเกี่ยวกับอารยธรรมต่างๆของชาวยิวค่ะ โดยการ์ดแต่ละใบนะคะจะเป็นเรื่องราวที่ต่างกันค่ะ ช่วยให้เด็กๆนะคะ พัฒนาความสามารถในการเรียนรู้การศึกษาการจดจำกระตุ้นการคิดวิเคราะห์ได้เป็นอย่างดีค่ะ โดยทุกกล่องใน Genisure Gold ของเรานะคะ จะมีการ์ดสะสมแบบสุ่มนะคะ หนึ่งใบต่อหนึ่งกล่องค่ะ เปิดออกมาแล้วหยิบการ์ดออกมาแบบนี้ สามารถมาสะสมการ์ดต่างๆแบบนี้นะคะ ให้ครบทั้ง สิบสอง ธีมค่ะ เด็กๆและคุณแม่จะได้รับรางวัลสุดพิเศษจากเรานะคะ ซึ่งมีให้เลือกหลากหลายเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ใช้ผลิตภัณฑ์ Genisure Gold ฟรี สอง เดือนรวมทั้งหมด สี่ กล่องด้วยกันค่ะ แล้วก็ยังมีของสุดพิเศษนะคะ อย่างโคมไฟสำหรับอ่านหนังสือนะคะ หรือว่าจะเป็นกระเป๋านักเรียน หนึ่ง ใบแบบนี้ค่ะ เรียกว่าของรางวัลมีให้เลือกช้อปปิ้งเพียบมากทีเดียวเลยนะคะ แล้วก็ยังมีค่ะนี่เลย ถ้วยน้ำดื่มที่มีโลโก้ Genisure Gold ของเรานะคะ พิเศษสุดๆค่ะ หนึ่งร้อย การ์ดแต้มที่สะสมนะคะ จะมีการ์ดโกหนึ่งใบเท่านั้นนะคะ นี่เลยค่ะ การ์ดโกสีทองแบบนี้ และเมื่อสะสมการ์ดโกสีทองครบ สิบสอง ใบแล้วนะคะ เด็กๆ และคุณแม่ก็จะได้รับรางวัลสุดพิเศษจากทางแบรนด์ของเรา ประกอบไปด้วยรางวัลใหญ่นะคะ นั่นก็คือทองคำแท้หนึ่งสลึงแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเลือกเป็นใช้ผลิตภัณฑ์ Genisure Gold ฟรี หก เดือน รวมทั้งหมด สิบสอง กล่องค่ะ โคมไฟอ่านหนังสือ หนึ่ง ชิ้นนะคะ กระเป๋านักเรียนอีก หนึ่ง ใบแบบนี้นะคะ แล้วก็ยังมีถ้วยน้ำดื่มที่มีโลโก้ของ Genisure Gold แบบนี้ด้วย โอ้โห ถือเต็มมือมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณแม่คะอย่ารอช้าค่ะ รีบซื้อ Genisure Gold กันได้แล้วตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ เพื่อรับโปรโมชั่นสุดพิเศษ เข้าร่วมลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษเหล่านี้ได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ และเพื่อรับรางวัลสุดพิเศษค่ะ ทุกท่านสามารถทำตามขั้นตอนง่ายๆได้ดังนี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ สะสมการ์ดให้ครบ สิบสอง ใบนะคะ โดยแต่ละใบจะมีธีมที่ต่างกันไปนะคะ ขั้นตอนที่สองค่ะ ส่งข้อความมาที่แฟนเพจของเรานะคะ เมื่อคุณสะสมการ์ดครบ สิบสอง ใบแล้วนะคะ ให้ส่งข้อความมาหาเรา พร้อมนะคะ บอกว่าสะสมการ์ดครบ สิบสอง ใบแล้ว ขอรับรางวัลค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ ทีมงานของเราจะส่งลิงก์สำหรับเข้าหน้ารับรางวัลค่ะ หลังจากได้รับข้อความไปแล้วนะคะ ทีมงานของเราจะส่งลิงก์ไปให้เพื่อยืนยันการรับรางวัลของคุณนะคะ เพียงแค่คลิกลิงก์และทำตามขั้นตอนเพื่อรับรางวัลเท่านั้นเองค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะ ส่งการ์ดกลับมายังแบรนด์ของเราด้วยนะคะ หลังจากได้รับข้อความแล้ว เจ้าหน้าที่จะขอชื่อที่อยู่เบอร์โทรของคุณนะคะ เพื่อส่งการ์ดกลับมาที่แบรนด์ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำการ์ดของคุณเนี่ยแล้วก็ส่งรางวัลให้คุณนะคะ ภายใน สอง วันจัดส่งรางวัลให้ทันทีค่ะ ง่ายใช่ไหมคะ เพียงแค่นี้ค่ะ คุณก็รู้วิธีเข้าร่วมกิจกรรมสะสมการ์ดจาก Genisure Gold แล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมค่ะ แชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มาร่วมลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษไปด้วยกันค่ะ มาที่คอมเมนต์แรกกันก่อนเลยนะคะ คุณอภัสราค่ะบอกว่าดิฉันต้องการคำแนะนำค่ะอ่าคุณชริยานะคะ บอกว่าดิฉันต้องการซื้อสามารถทิ้งข้อมูลไว้ในคอมเมนต์ส่งข้อความมาปรึกษาฟรีได้เลยอ่าส่งข้อความมาได้เลยนะคะ เม้นต์มาก็ได้ inbox มาก็ได้ค่ะ คอมเมนต์ถัดมาคุณสุดาบอกว่าเคยกังวลว่าลูกจะเรียนช้าความจำไม่ดีค่ะ แล้วก็มีคุณแม่ท่านนึงเนี่ยแนะนำให้ลองดื่ม Genisure ตัวนี้นะคะ ซึ่งมีสูตรพิเศษสำหรับพัฒนาสมองเด็ก หลังจากดื่มครบหนึ่งเดือนแล้วนะคะ เด็กๆเรียนรู้ได้เร็วขึ้น คำนวณได้ดีขึ้น ที่สำคัญลูกตั้งใจเรียนด้วยนะคะ เรียนเองไม่ต้องมีใครคอยบอกด้วย โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ แนะนำให้คุณแม่ทุกท่านลองดื่ม Genisure กันดูนะคะ ให้เด็กๆของเราได้ลองดื่มค่ะ อย่าพลาดช่วงเวลาทองที่สำคัญในการพัฒนาสมองของลูกนะคะ ต้องขอบคุณคุณแม่สุดานะคะ แล้วก็คุณแม่หลายๆท่านด้วยนะคะ ที่แนะนำกันเข้ามาช่วยกันรีวิว ให้ Genisure ซื้อ Genisure ให้ลูกดื่มนะคะ รับรองว่าเห็นผลเร็วมากๆ ภายใน สอง สัปดาห์เท่านั้นค่ะ คอมเมนต์ถัดมานะคะ คุณณัตยานะคะ บอกว่า Genisure Gold ตัวนี้เนี่ยดื่มง่ายมากเลย รสชาติอร่อยด้วย หอมกลิ่นถั่วธัญพืชนะคะ เด็กๆที่บ้านชอบดื่มมากเลย สั่งเพิ่มเป็น combo สองแถมสองได้ไหมคะ โอเค สองแถมสอง สั่งได้เลยค่ะอ่านะคะ เดี๋ยวทีมงานของเราจะจัดส่งคำสั่งซื้อให้คุณแม่ทันทีเลยนะคะอ่า คอมเมนต์ถัดมาค่ะ คุณกัลยาบอกว่าซื้อที่นี่มั่นใจได้เลยค่ะ แถมโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วย โอ้ยขอบคุณคุณกัลยามากๆเลยนะคะ คุณสิริค่ะบอกว่าต้องการคำปรึกษาคุณสมชายนะคะ บอกว่าต้องการสั่งซื้อครับอ่า คุณวาสนาขอสั่งคอมโบสามแถมสี่ได้เลยค่ะ คุณธัญญาขอคอมโบสองแถมสองได้เลยอ่ะคุณนกนะคะบอกว่าขอคอมโบสามแถมสี่ส่งให้เลยค่ะ เอาเป็นว่านะคะ เดี๋ยวทีมงานของเราจะรวบรวมข้อมูลคำสั่งซื้อของทุกท่านนะคะ เรารีบติดต่อกลับอย่างไวเลยทีเดียวค่ะ เราจะจัดการคำสั่งซื้อให้คุณทุกท่านเลยนะคะ จัดซื้ออ่าให้คุณดาวด้วยคุณดาวด้วยนะคะ คุณดาวก็สั่งด้วยเหมือนกัน แล้วก็คุณเอกด้วยนะคะได้เลยค่ะ เดี๋ยวทีมงานของเรานะคะ จะรีบทำคำสั่งซื้อให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ทุนพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ เตรียมรับของรางวัลสุดพิเศษกับเราได้เลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่กังวลนะคะว่าลูกของเราทำไมขี้เกียจเรียนทำไมชอบเล่นทำไมไม่มีสมาธิในการเรียน เรียนช้าผลการเรียนไม่ดีเป็นเด็กดื้อนะคะ แนะนำค่ะ รีบซื้อเลยนะคะกับ Genisure Gold ของเรานะคะ ดื่มเพียงแค่ สอง สัปดาห์เท่านั้น คุณพ่อคุณแม่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนของลูกแน่นอนค่ะ โดย Genisure ของเรานะคะ เป็นนมที่มีรสชาติอร่อยค่ะ รับรองว่าเด็กๆต้องชอบแน่นอนและดื่มง่ายด้วยนะคะ เพราะเป็นนมที่ทำให้ช่วยดูดซึมสารอาหารได้ดีมากยิ่งขึ้น และมีประสิทธิภาพสูงกว่าผลิตภัณฑ์อื่นๆในท้องตลาดถึง สิบ เท่าเลยทีเดียวนะคะ และช่วงนี้ค่ะพิเศษสุดๆกับ ห้า การันตีที่แบรนด์ของเรามอบให้คุณค่ะ หนึ่ง การันตีสินค้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สอง ปลอดภัยสำหรับผู้ใช้ทุกคนค่ะ สาม รสชาติอร่อย ดื่มง่ายดูดซึมได้ดีค่ะ สี่ การันตีดื่มแล้วท้องไม่ผูก ไม่ทำให้อ้วนแน่นอนค่ะ และ ห้า สำคัญที่สุดเลยนะคะ นั่นก็คือการการันตีคืนเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากดื่มไป สอง สัปดาห์แล้วไม่ชอบไม่เห็นผลนั่นเองนะคะ เพราะผลิตภัณฑ์ Genisure Gold ของเรานะคะ มีประสิทธิภาพในการรักษามากกว่าผลิตภัณฑ์อื่นๆถึง สิบ เท่าเลยนะคะ เหมาะสำหรับเด็กๆตั้งแต่อายุ หนึ่งถึงสิบแปด ปีค่ะ ปลอดภัยอย่างยิ่งสำหรับทุกสภาพร่างกายของเด็ก ไม่มีผลข้างเคียง ไม่มีส่วนผสมของยาหรือสารกันบูดแน่นอนค่ะ การันตีความน่าเชื่อถือจากวิชาชีพเลยนะคะ การันตีว่าเห็นผลค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ และนี่คือแฟนเพจอย่างเป็นทางการของสินค้าตัวนี้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดดื่มแล้วไม่เห็นผล แค่ส่งข้อความกลับมา เรายินดีคืนเงินให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ